แม่น้ำ ชีเด้อครับ แม่น้ำชี อยู่ ติดวัดท่าสะแบงนะครับ อยู่ท่าสะแบงครับแม่น้ำชีครับ ไหล เอื่อยเอื่อยลงไป ไหลลงแม่น้ำมูลพุ่นล่ะครับพี่น้อง พู้นครับ แม่น้ำชีครับ ที่วัดท่าสะแบงครับ กำลังเฮ็ด กำลังไถนาเฮ็ดนา ลางหม้องก็งามแล้ว โอ้แล่นนำฝั่ง ซีก็ว่าได้ครับเนี่ย ทางกั้นแม่น้ำชี ไปอาจสามารถครับจากท่าสะแบงสิไปอาจสามารถ ถนน พนังเลาะ ฝั่งน้ำชี กั้นน้ำพนังบ่ให้ไหลเข้าไปทางอื่นครับเป็นถนนเลย น้ำชีมาหลายๆก็สิ ล้น ฝั่งมา ก็เลยเฮ็ดถนนกั้นเฮ็ดพนังกั้นไว้ครับ นี่แหละครับ พนังก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันเป็น คันกั้นน้ำชีบ่ให้ไหลเข้าไปทาง บ้านเรือนของประชาชน ฝั่งทางอีกทางหนึ่งนะ นี่ครับ ทางพี้มัน ยามน้ำมานี่หลายนะครับเนี่ยแถวนี้ ประตูกั้นแม่น้ำชี ขายปลาเลาะทาง รถจอดซื้อ ตรงนี้เป็นสะพานข้าม น้ำ ที่ไหลลงชีครับ เส้นนี้ก็สิ เข้าอาจสามารถจากท่าสะแบงมาก็สิเข้าอาจสามารถ ไปฮอด พนมไพรพู้นนะครับ ทุ่งนาอยู่ เขตอำเภออาจสามารถ ถ่ายรีวิวนำทาง สู่เบิ่งครับ ทางแยกด้านขวาเข้าร้อยเอ็ด ด้านซ้ายไปพนมไพรครับ ยโสธรพนมไพร ทางเส้นนี้ครับ ทะลุออกได้หมด เลี้ยวซ้ายก็สิไปพนมไพรครับ
เย็นเหมือนมีนก เหมือนมีนก เอ้ยเขาเรียกว่านกอะไรอะแม่เขายืนมาเป็นฝูงเลย แม่ เขาเรียกว่านกอะไร